สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแหด้ายนะคะ เป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด เอ เป็นแหสี่เสาที่เย็บผนึกข้างสี่ข้าง เป็นแนวตรงลงมา ตัวนี้จะเป็นขนาดตาสามเซนค่ะ นี่ค่ะสามเซนที่เขาเรียกกันว่าแหรัดโป้ แต่นิ้วโป้คนนะคะ แต่ละแต่ละคนนิ้วเล็กนิ้วใหญ่ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น ใช้จากไม้บรรทัดวัดเป็นเซนจะง่ายกว่า อันนี้เป็นสามเซนได้เบอร์หกค่ะ เส้นด้ายจะใหญ่ สำหรับสามเซนเราจะมีด้ายสี่กับด้ายหก ตัวนี้ด้ายหกจะเป็นตัวที่ขายดี อ่า ตัวนี้จะเป็นแหทอโรงงานเกรด เอ เป็นแหพาซีเย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา อันนี้หัวจอมนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะให้ดูรอยผนึกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะผนึกเอา เนื้อเป็นแหสี่เสาเย็บผนึกเป็นแนวตรงลงมา แล้วเขาก็จะเอาด้ายควันทับอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ผนึกดี และที่สำคัญก็คือเป็นแหทอโรงงานเกรด เอ บานดีค่ะ ไม่ต้องถ่วงก่อนการใช้งานตาแหไม่รูด บานแบบแหเย็บมือเลย ช่วงนี้เย็บมือทางร้านจะขาดตลาด เพราะทางเราไม่ได้รับมาหลังๆเย็บมือตารูด เราก็เลยหยุดรับมาก่อน มีตัวนี้แทนนะคะ มีตั้งแต่ขนาดตาหนึ่งเซนหรือที่โรงงานส่งมาหนึ่งเซนแต่วัดจริงจะได้เซนสองนะ ไปจนถึงหกเซน เซนสองเซนครึ่ง สองเซนสองเซนครึ่งสามเซนสามเซนครึ่งสี่เซนห้าเซนหกเซน สำหรับแหตัวนี้นะคะ เพลาสวยเพลาลึกลูกค้าดูเพลาก่อน เพลาสวยเพลาลึกสามเซนแปดศอกตัวนี้ได้เบอร์หกจะให้ดูน้ำหนัก ลูกด้วยเนื้อด้วยก็จะหนักประมาณเนี่ยค่ะ เกือบเกือบสี่โล เนาะของทางร้านเรามีทั้งแหเอ็นปอนแหด้าย แล้วก็แหเอ็นเกลียว มีหลายขนาดหลายไซส์เอ็นเกลียวที่โบโบนี่ก็คือว่า ของนะคะ เนื้อแหหมด ก็จะว่างเป็นบางไซส์แต่สต็อกเรามีเยอะเนี่ยค่ะ บางไซส์ที่มีของเราก็จะตุนไว้เยอะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องการตัวไหนนะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ วันหลังทางร้านจะมารีวิวขนาดอื่นๆให้ดูค่ะ แต่แหทอโรงงานตัวนี้ฝากไว้ด้วยใช้ดีมาก บานดีลูกค้านิยมใช้เพลาสวยเพลาลึก ไม่ต้องถ่วงก่อนการใช้งานตาแหไม่รูดค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ